สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับผมครับคลิปนี้ก็ เป็นอีกเส้นหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับผมที่เพิ่นกลับมา เดินดีครับพี่น้องเนาะตั้งแต่ต้นปีครับผมกับพ่อชนินครับ งวดว่างหันเพิ่นจะมี2สูตรเด้อครับผมโค้งสุดท้ายพี่น้องที่ถ่ายได้เบิ่งคลิปครับผม เพิ่นจะมีสูตรปักหลักครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นก็สงสัยอยู่ว่าสูตรปักหลักกับสูตรที่เพิ่นให้เลข3ตัวนี่ มันบ่ชนกันครับผม ครับเพิ่นก็เลยเอาเลขปักหลักนี่มากันไว้ครับผมครับ เลขปักหลักนี่ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะถ้าเทียบแล้วครับผม ครับ63ครับพี่น้องเนาะไม่ต้องกลับเลย ครับ110หน่วยนี่คือเป็นสูตรปักหลักที่เอามา กันสูตรที่เพิ่นให้ คลิปแรกครับผมครับนี่คือเป็นโค้งสุดท้ายงวดว่างหันเด้อครับพี่น้องครับ ตัวเพิ่นบ่ได้จับเพิ่นจับ70ไปครับพี่น้องเนาะเพิ่นมัก70เม็ดเดียว ครับเป็นที่น่าเสียดายครับผม นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขพ่อชนินครับผมโดยเฉพาะ สูตรนี้ครับผม ครับเดี๋ยวไปฟังกันในคลิปครับพี่น้องว่า พ่อจะ อาจให้สูตรเก่าบ่หรือว่าให้เฉพาะสูตรปักหลักนี่ครับผม ครับ เอาพอพร้อมแล้วครับพี่น้องเนาะนำเสนอแนวทางตัวเลขในงวด16กุมภาพันธ์67ครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อชนิน ก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อชนินครับก้าวมาเชียร์สวัสดีพ่อชนินครับผม
ครับสวัสดีครับก้าวมาเชียร์
ครับ วันนี้ทำงานไหมครับพ่อ
อ๋อ
วันนี้หยุด
เพิ่งจะนั่นออกกะมานะครับ
อ๋อเปลี่ยนกะครับผม
ครับเพราะว่าเข้ากลางคืนอยู่นะครับ
ครับ เอางวดที่แล้วก็โอ้พ่อมีเลขปักหลักมากันไว้ครับผม เข้าสูตรปักหลักเลยครับ ครับเห็นพ่อบอกว่ามันแปลกที่ว่ามันไม่ชนกันงวดที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
ครับใช่ครับเพราะว่างวดที่แล้วมัน ไอสูตรสามตัวโต๊ดนะครับ
ครับ
กับสูตรปักหลักนะมันไม่ได้มาในทางทิศเดียวกันนะครับ
ครับผม
ครับแต่ว่างวดนี้มันมาในทางทิศเดียวกันนะครับงวดนี้
โอ้มาทางเดียวกัน
ครับใช่ครับมาทางเดียวกันนะครับ
แต่ว่าก็อยากได้สูตรไอ้ปักหลักของพ่ออยู่ครับผมเพราะว่ามันไม่ต้องกลับด้วย110หน่วย
ครับ
ครับ
ครับใช่ครับผมก็จะใช้สูตรปักหลักนี่แหละครับ
อืมครับพ่อ
ครับเพราะว่ามันจะไปชนกับไอสูตรพวกสูตรสามตัวตรงโต๊ดนะครับ
ครับผม เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ครับตามตัวครับผม
เดี๋ยวยังไงผมขอพูดเรื่องไอ้สูตรใหม่เด่นบนนะครับ
เอา ครับพ่อ
ที่เลข3ตัวนะครับ
ครับเด่นบน
ครับ ครับตั้งแต่ไอ้ ต้นปีนะครับไอ้เดือนมกรานะครับวันที่17นะ
ครับผม
ครับที่ว่าได้สูตรใหม่มามันก็เริ่มเข้ามา2งวดแล้วครับ
โอ้ครับผม
ครับงวดล่าสุดนี้มันได้246นะครับ
2 4 6ติด6นะพ่อเนาะครับผม
ครับ ครับมันติด6แต่ว่าผมไปเน้นเอาที่เลข2นะครับ
<laughs> ครับ
ครับใช่ครับงวดนี้ก็ได้มานะครับงวดนี้ก็ ไอเด่นบนก็ได้579นะครับ
เด่นบน579ครับผม
ครับยังไงต้องมีให้เห็นนะครับไอ้3ตัวเนี่ยครับ
โอ้หน่อยตัวพร้อมครับพี่น้อง3ตัวนี้ ต้องมีให้เห็นบน
ครับ ครับผมมั่นใจนะครับไอ้เลขเด่นบนเนี่ยครับ
ครับ
ทีนี้หลักร้อยของผมอ่ะ มันหลุดไปสูตรหนึ่งแต่ผมก็เพิ่มเลขขึ้นมาอีกตัวหนึ่งให้มันเท่ากันนะครับ
ครับผม
มันครับมันจะเป็นเลข5ตัวแต่ว่าพอจับชนกันแล้วมันจะเหลืออยู่3ตัวนะครับ
งวดนี้เหรอครับผม
ครับใช่ครับผมจะ
ครับ
งวดนี้ผมจะเอาเฉพาะ เลขที่ชนกันนะครับ
ครับผม
ครับหลักร้อยมันชนกันได้ที่034ครับ
0 3 4ครับ
ครับ ส่วนหลักสิบงวดนี้ มันชนกันถึง5ตัวเลยนะครับหลักสิบแต่ผมก็จะเอาหมดนะครับเพราะว่ามันชนกันที่5ตัวนะครับ
ครับผม
ครับหลักสิบก็มี04579ครับ
0 4 5 7 9
ครับใช่ครับทีนี้หลักหน่วยบนมันชนกันได้แค่2ตัวนะครับหลักหน่วยบน
โอ้ครับผม
ครับมันชนอยู่ที่0กับ3นะครับ
0กับ3เหมือนเดิมครับผม
ครับใช่ครับ
3ตัวเดิม
ครับเพราะว่าหลักหน่วยบนสูตรใหม่ที่ผมบอก9มาเชียร์นะครับที่เลข6ตัวนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วมันผิดงวดเดียวนะครับ ครับงวดที่แล้วมันก็ยังเดินต่ออยู่นะครับ
ทั้งหมดมีกี่ตัวนะพ่อ ถ้าหน่วย
หมาย
ถ้าหน่วยทั้งหมด ที่
อ๋อมาหน่วยนั่นเหรอครับ
ครับผม
ที่เลข6ตัวนั่นเหรอครับ
อ๋อมี6ตัวใช่ไหมพ่อถ้าทั้งหมดอ๋อ
สูตรเก่ามันมีอยู่5ตัวสูตรใหม่มันมีอยู่6ตัวนะครับ
แล้วมาชนกันที่0กับ3
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับครับ โอเคครับพ่อ
ครับทีนี้ผมก็จะขอจับให้เลยนะครับ
ครับผม
มันก็จะจับได้10ชุดนะครับ
ครับ
มันก็จะมี0003
0 0 0 3
4043
4 0 4 3
5053
5 0 5 3
7073
7 0 7 3
9093ครับ
9 0 9 3
ครับใช่ครับ
ครับ
ครับแล้วทีนี้ผมก็จะใช้เลขเด่นนะครับ ก็จะมาดูเลข2ตัวว่ามันตรงกับ เด่นบนตัวไหนนะครับ มัน
ครับผม
ครับมันก็จะมาตรง ไอ้เลขเด่นบน579มันก็จะมี50 53 70 73 90 93ครับมีเท่านี้ครับ
50 53 90 93 70 73ครับผม
ครับ ครับใช่ครับมันก็จะมีอยู่6ชุดนะครับ
ที่มันติด ครับเพราะว่าสูตรนี้มันยังเดินดีอยู่นะพ่อเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
579 นี่ ก็เลย
ครับใช่ครับ
มาเช็คดูตรงนี้ ได้6หาง
ครับ ทีนี้ผมจะขอลง3ตัวด้วยนะครับ
ครับพ่อ
เพราะว่า3ตัว ทั้งหมดนี้มันไปชนกับไอ้เลขชุดตรงโต๊ดผมนะครับ
ครับ
ครับมันจะตรงอยู่8ชุดนะครับ
ครับพ่อ
ผมจะจับเฉพาะเลขตรงอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ครับ มันก็จะได้053 073ครับ
053 073
350 370
350 370
450 453
450 453
470 473ครับ
470 473
ครับใช่ครับ
ครับ แล้วก็ ส่วนที่ว่า9ไม่จับใช่ไหมพ่อมันไม่ชนเนาะ
9มันก็ มันไม่ชนกับไอ้ชุดตรงโต๊ะนะครับ
ครับผม ครับ
ครับแต่ถ้า FC ชอบ FC ก็ลองจับดูนะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับชอบลองจับดูนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าไม่ชอบหลักร้อยหรือมีหลักร้อยแม่นๆก็ลองเอามาจับไอ้10ชุดเนี่ยดูครับ
ครับ
ครับประมาณเนี้ยครับ
พ่อ ก้าวมาเชียร์ขอหน่วยชุดเต็มแต่จะไม่ลงหรอกครับผมแค่ขอที่ว่า6 ตัวครับผม
อ๋อได้ครับ ได้ครับ03
ครับผม
5678ครับ
5678
ครับหรือจะลงก็ได้ครับ
ชุดเต็มนะพ่อเนาะแล้วพ่อขีดเส้นใต้เอา
ครับ
0กับ3ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับผมเพื่อพี่น้อง FC อยากเบิ่งชุดเต็มครับผมหลักหน่วย ครับ
ครับ แต่หลักสิบก็นั่นแหละครับที่ตัดแล้วมันชนกันทั้งหมดนะครับหลักสิบ
ครับผม
ครับ
04579ครับ นี่ลองเบิ่งครับผมตัว3ตัวนี้มีตัวพิเศษไหมพ่อชอบ
ที่ชอบนั่นเลยครับ
ครับ
มีครับ ผมชอบไป ที่เลข5นะครับผมชอบเลข5
ติด5นะพ่อเนาะ
ครับติด5ครับ
053 350 450แล้วก็
4 ครับ
453 ครับ
ครับใช่ครับ
350ก็เคยออกบ่อยอยู่453ก็เคย ครับ
ครับสองตัวผมก็ชอบ53อยู่นะครับสองตัว
ครับผม
553กับ คงจะเป็น53กับ73ครับ
ครับผม
ครับแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก็
ย้ำอีกทีหนึ่งนะพ่อ
จะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ เดี๋ยวนี้ได้ติดต่อกับแม่ค้าไหมพ่อ
อ๋อไม่ได้ติดต่อนะครับเพราะว่ามัน
โอ้
เลขมันหลุดไป2 งวดผมก็เลยไม่ได้ติดต่อนะครับ
ครับนึกว่าพ่อจะเอามาซ้อมดูอยู่
อ๋อมันถ้าอย่างนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมก็โทรผมก็มีเบอร์โทรอยู่นะครับ
ครับ ครับพ่อลองเช็คให้หน่อยนะพ่อว่าหลังๆนี่แกเข้าไหม เผื่อได้มาวิเคราะห์ไปอีกครับผม
ครับครับ ครับแต่ผมก็คิดว่าก็น่าเข้านะครับเพราะว่า
ปีใหม่นะพ่อเนาะ
ครับเขาก็ชอบเล่นเหมือนกันนะครับทางนี้
เพื่อสูตร ครับ เอา9มาเชียร์ก็จะรบกวนเวลาพักผ่อนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อชนินครับผม ครับพ่อเดี๋ยวค่อยมาโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งครับพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขปักหลักของพอเด้อครับพี่น้องแบบตรงๆไม่ต้องกลับครับผมตรงๆไม่ต้องกลับครับงวดนี้อาจจะหลายตัวแน่เด้อครับผมครับหลักสิบหลักหน่วยครับจะมีหลักหน่วยที่ว่าชุดที่พอเน้นแล้วก็ชุดเต็มครับผมแล้วแต่พี่น้องที่จะมักเด้อครับผมแต่ว่าพอก็ดึงที่มันชนกันครับพี่น้องเนาะ ครับ เด่นบน579ในสูตรนี้ยังเดินดีเด้อครับผมตั้งแต่ต้นปียังบ่หลุดครับพี่น้องเนาะครับว่าหันได้6ครับ งวดนี้มี5มี7มี9ครับ ส่วนมากก็จะเป็น10หน่วยครับพี่น้อง579นี่ ครับ หลักร้อยครับผม มี0 3 4ครับ หลัก10 0 4 5 7 9งวดนี้เลยหาตัวครับพี่น้องหลัก10หลักหน่วยได้0กับ3ด้วยครับผมนี่ที่ว่าชนกันแล้วครับพี่น้องเนาะตัวพี่น้องอยากได้ชุดเต็มก็คือ0 3 5 6 7 8ครับผม ฟังให้ดีได้ครับพี่น้องก็ไม่ใช่อาจจะบ่ลงก็ได้ อาจจะลงเฉพาะที่พอเน้นให้ครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยเต็มจะมี0 3 5 6 7 8ครับผม0 3 5 6 7 8แต่ว่าหลายสูตรส้นกันที่0กับ3ครับผมหลักหน่วยในงวดนี้ครับ เอา2ตัวบน 0 0 0 3 4 0 4 3 5 0 5 3 7 0 7 3 9 0 9 3ครับผมเป็นเลขไม่ต้องกลับเด้อครับพี่น้องแล้วพี่น้องจะกลับไว้แน่ก็ได้ครับผมแต่ว่าเน้นตรงเพราะว่า พอเป็นเลขปักหลักครับผม พอชอบที่50 53 70 73ครับพี่น้องเนาะ90 93เพราะว่าไปติดกับเลขเด่นเพิ่น579ครับ ที่ชอบส่วนตัวนี่เลข53กับ73ครับ ส่วน3ตัวบนครับ สามตัวบนนี่ไปชนกับสูตร3ตัวตรงตัวของพลอีกสูตรหนึ่งนะครับผมมีได้8หางครับพี่น้องเนาะที่ชนกัน053 073 350 370 450 453 470 473พ่อเน้นไปที่ติด5ครับผมบนนี่053 350 450แล้วก็453เด้อครับพี่น้องนี่คือ เลขชุดที่ว่าเดินดีงวดว่างหันครับพี่น้องเนาะครับผมปักหลักพอครับ หลัก10เป็น6หลักหน่วยเป็น3ว่างหันครับผมชัดเจนมากเลยครับพี่น้องเลขของพอครับสูตรปักหลักนี่เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับ แนวทางตัวเลขก็มาเชียร์กับนำมาเสนอสู่พี่น้องที่ขอให้พี่น้องที่พิจารณาเบิ่งเอาเปรียบเทียบเคียงหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะขอให้โชคดีสุขุสุขคน16 กุมภาพันธ์67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ